สวัสดีวันที่หกของการอยู่ญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้ออก้ากำลังจะมานาราครับ ตอนนี้ใกล้ถึงนาราตั้งนานแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะไปดูกวางนะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวไปดูกวางกัน เลย ไปละ รีบเดิน เดี๋ยวเราไปซื้อเซมเบ้กันนะคะ
เออ
ไม่เหมือนอาหารคนเลยอะ ของกินเล่น
กินเล่นไม่ได้
ความจริงกินไม่ได้แล้วครับ กวางเพียบเลย
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน นี่ไง ตัวนี้ตัวโลกตัวนี้ ไม่เอาแล้วแปลว่าอิ่ม
ไม่ใช่ตัวนั้นนะคะ
อ่ะไปไปไป
แต่ตัวนั้นยืนเหมือนกัน โค้งโค้งกับ
ใช่ น่ารักไหม
น่ารัก
<laughs> อ่ะไปตัวไหนต่อลูก ว้าย
ว่าอิ่มแล้วยังกินอยู่
เออ ฉันอิ่ม
ตรงนี้จะ
จะหิวเหรอหรือจะอิ่ม
กวางน่าจะหิวเยอะ
โอเค ไหนลองโค้งเขาซิเนี่ยเขารอออกก้าลองโค้งเขาซิ
เหมาออกข้างหมดเลย
<laughs> โอ้ยเขาไม่ให้กอดเหรอ อ้าวเขารอออกก้า
อยากได้ใช่ไหมได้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  ไป ให้ตัวอื่นก่อน
<laughs> หิวหิวเออ
เหมือนเหมือนคนน่าจะไปแต่ตรงนู้น
ตัวนี้ก็ฉลาดนะฉันมายืนรอที่ร้านเลยนี่
ตรงเนี้ยคนเริ่ม นำนำนำ ให้ตัวอื่นมากดีกว่า
อ่ะไป
อ๋อมันไม่มีเงินทอน ไอซ์จริงด้วยเย็นมากเลย
อืม
กดไม่ออก อร่อย
ติดไว้ก่อนไปข้ามฝั่งก่อน
ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดโทไดจินะครับ
โทไดจิ
โทไดจิ นี่ค่ะวัดโทไดจิ
สวยมากเลยเนาะลูก
ไปยืนตรงนั้นได้หรือเปล่า
ได้สิ ตรงไหน มาน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของวัดนะลูก อ้าว
อันนี้ไม่ใช่บ่อน้ำครับ
อืม อ๋อ เขายืนเฉยๆ <laughs> ไปแล้วเข้าไปไหว้พระกัน ต้องดึงอันนั้นลงลูก ดึงอีกเส้นลง
ดึงดึงอันเดียวดึงอันเดียวดึงอันนี้อันเดียว ดึง ดึง ดึงอีก
โอ้ โห เอาละข้ามนะ ข้ามนะ ข้ามนะ อืมก้าวไปตรงนี้โอ้ โห เนี่ย โมเดลวัดแต่ก่อนอะป่ะโอ้
มันสูงอ่ะ
ใช่
เรียกว่าพับ
อืมใช้ไม้หมดเลยลูก เนี่ยไม้
ดูเหมือนเหล็กเลยอะแม่
ไม้หมดเลย
อืมแล้วดูใครมือบอลเนี่ย ไม้ไปลูกไป
โมเดลนี้อะครับ
นี่หลังองค์พระ ก็ไม้อะค่ะ
ใช่ครับ ใหญ่มาก
ตรงนี้คืออะไร อ๋อ
ถ้าต่อคิวเด็กคนนี้
เดี๋ยวแม่ไปรอข้างหน้านะลูก กล้าสู้ๆนะ เดี๋ยวเราให้เขาออกไปก่อน ไม่ได้เหรอ เป็นไร
ไอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็ตรงนี้
ทำไมมันติดตรงไหนติดไหล่เหรอ
ติดไหล
ต้องดันต้องผลักข้างหลังวะให้มันเลื่อน
มันไม่ไม่ค่อยมีคนผลักได้นะ
เออเมื่อกี้เราดันเราดันดันผู้หญิงคนแก่ๆแต่พ่อเหยียบไปไปข้างหลัง ต้องดัน แต่ว่าไม่ดันมัน
เจ็บ
ไม่เป็นไร
เจ็บใช่ไหม
ไม่เป็นไร
ไม่ค่อยเจ็บ
เออ แปลว่าเราเริ่มเป็นหนุ่มแล้วไง เสร็จแล้วมันเด็กตัวเล็กๆอะลูก
เดี๋ยวจะไปujiต่อนะครับ
หันหน้ามาหน่อยลูก อร่อยไหม
อร่อยครับ
รสซากุระมันเป็นยังไง มันเป็นยังไงครับ รสชาติซากุระเนี่ย
ก็เหมือนซากุระครับ
เคยกินเหรอ
เคยครับ รสชาติมันอร่อยครับ ตอนนี้โอก้านั่งรถบัสอยู่ก้ากำลังจะไปujiนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ujiนะครับ ก็มาชิสมาสตาร์บัค
มากินเกี๊ยวซ่าครับ
มาสตาร์บัคให้พ่อกินก่อนแป๊บนึงครับ แล้วก็ไปซื้อชาเขียวต่อใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อจริงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ ออก้าแวะกินร้านนี้ก่อนกลับโรงแรมนะครับ เมนูแรกมาแล้วครับ เมนูแรกคือเกี๊ยวซ่าชาเขียวครับ นี่ อยากได้อันไหนครับแม่
ออก้าอร่อยไหมครับ
อะไรครับ อันนี้คือเกลือครับ ไม่ใช่ชาเขียวจริงๆครับคือเกลือครับ
นี่ดูของแม่เส้นมันเป็น มันก็ไม่ได้เขียวมากไหม เดี๋ยวแม่จะชิม
ซุปเปอร์ดูเลย
เป็นไงน้ำซุปอร่อยไหมครับ
อร่อยครับ ทอด เค เอฟ ซี นะครับคนละไก่ทอดนะครับ
กล้าข้าวบอก
กินข้าวไหม
จะเอาหรือไม่เอาก็ได้นะครับ and green tea ใช่ไหมครับ ตอนนี้ฝนตกก็ต้องรีบเดินไปสถานีรถไฟแล้วครับ
大変混雑いたします。定期券は運用開始のじゅうよっかまえからお購入いただけますので、さんがつ中にお買い求めください。ご協力をお願いいたします。
ตอนนี้ออก้าอยู่ uji นะครับออก้ากำลังกลับโรงแรมของออก้านะครับ ตอนนี้ก็ต้องรอรถไฟไปครับ เดี๋ยวไป เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เลยนะครับไปละ